ผมว่าอย่ามาดราม่าเรื่องนี้เลยนะนั่งมองแล้วนั่งวิจารณ์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ช่วยทำให้ข้าวจำนวนแสนห้าหมื่นกระสอบเนี่ยมันก่อให้เกิดพูนผลอะไรนะครับ
การที่เอาข้าวกระสอบใหม่กระสอบอื่นเข้ามาซุกในโกดังข้าวชุดนี้เพื่อให้ข้าวดูดีขึ้นนี่ผมว่านี่เป็นกระบวนการแหกตาประชาชนเลยนะหลอกลวงประชาชนเลยงั้นการที่คุณกินข้าวโชว์คุณไม่ได้กินข้าวสิบปี
คุณเชื่อผมเถอะประเทศที่เขาซื้อแล้วก็เจ้าของโรงสีผู้ส่งออกเขาขายเนี่ยเขาไม่เอาข้าวเน่ามาขายหรอก
ถ้าเก็บสิบปีเนี่ยแล้วบอกว่าเชิญชวนประชาคมโลกมาซื้อข้าวไทยข้าวไทยสิบปีเป็นข้าวที่บริโภคได้ดิฉันว่าไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกดีกว่าค่ะ
บุญลือจันทรังสีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนับแสนนับล้านคนที่เข้าโครงการรับจำนำข้าวเขามองว่าการเก็บข้าวเกินนานสิบปีไม่เคยเกิดขึ้นและเชื่อว่าไม่น่าจะบริโภคได้
ไม่ควรนะ ถ้าเป็นฟันหนูแล้วไม่น่าจะดีอ่ะก็คือเม็ดออกเหลืองนะ มันน่าจะเป็นเชื้อเชื้อราไอราตัวนี้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้ามันเป็นอย่างที่ดูใน YouTube นะเขาบอกว่าเป็นอัลฟาท็อกซินเนี่ย ถ้าเป็นอัลฟาท็อกซินจริงกินไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดมะเร็งที่ตับ ก็ปีอย่างอย่างมากก็สองปี หนึ่งพอเกินหนึ่งปีไปแล้วนี่ความหอม มันก็จะลดลงนะข้าวก็จะไม่มียางเขาเรียกหุงไปมันก็จะร่วนๆนะ เคี้ยวเหมือนเคี้ยวไม้ผุๆพวกนี้แหละที่อย่างที่เขาว่านั่นแหละ ไม่มันไม่หนึบ ความหนึบมันจะหายไป
แต่บอกว่านี่ใช่แม่ผสมแต่คุณเอาแม่ผสมมาขังไว้สิบปีเนี่ยคุณยิ่งโคตรบาปเลย
เช่นเดียวกันกับมุมมองของผู้จัดการมูลนิธิจัดการความรู้และเครือข่ายโรงเรียนชาวนาจังหวัดนครสวรรค์ที่บอกตรงกันว่าข้าวที่เก็บนานเกินหกเดือนก็ถือว่าเป็นข้าวเก่าแล้วยิ่งผ่านการสีและการรมควันด้วยสารเคมีนานหลายปีจึงไม่สามารถบริโภคได้
โครงการจำนำข้าวเอาข้าวไปกองกองเป็นสิบปีเนี้ยผมถามว่าถ้าเกิดมันเป็นรู้กันในสากลไหมว่าหกเดือนเนี้ยข้าวมันแปรสภาพเป็นข้าวเก่าแล้วมันเป็นข้าวข้าวเก่าอ่ะมันก็ไม่ใช่ราคาเดิมแล้ว แล้วจะพูดให้มันดีเนี่ยมันก็ยากอ่ะ แล้ว ข้อมูลนักวิชาการก็ต้องฟังอะครับถ้าไม่ฟัง มันจะจะมีนักวิชาการไปทำไมอ่ะหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ว่าเอ่อลมมอด สารอาหารอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงโภชนาการนะข้าวสิบปีมันจะมีโภชนาการหรือเปล่าเนี่ยก็ยากอ่ะแล้วมันจะมีแต่สารมีแต่สารเคมีหรือเปล่าก็ต้องไปดูอ่ะก่อนที่คนอื่นจะพูดเนี่ยรัฐบาลเองก็ต้องแบบผมพูดรวมๆเนาะคือคุณต้องแบบเคลียร์ตัวเองอะว่าเออตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งไม่ใช่พวกคุณนะคุณมีความหลากหลายมีองค์กรอิสระมีนู่นมีนั่นมีมูลนิธิมีอะไรก็ได้เข้าไปแล้วก็เอ่อช่วยกันเอาความกระจ่างอันนี้ออกมาสู่สาธารณชนว่าเฮ้ยข้าวอันนี้มันเป็นได้แค่ไหน รัฐบาลก็ดีหรือใครดีที่ออกว่ามาชิมข้าวนู่นนั่นเนี่ยถ้าดีจริงนะ ลองกินต่อเนื่องสักสิบ ไม่ต้องเดือนแล้วครับสิบวันเนี่ยกล้ากินไหมอ่ะ
นพดลยังมองว่ายังมีปัญหาของพี่น้องชาวเกษตรกรอีกมากมายที่อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ไขทั้งการรับรองพันธุ์ข้าวของไทยและปัญหาการแพร่กระจายของพันธุ์ข้าวจากเวียดนามมากกว่าการจัดการข้าวค้างโกดังนานสิบปี ยังมีอีกหนึ่งเสียงที่ระบุว่าข้าวค้างโกดังนานสิบปีไม่สามารถบริโภคได้นั่นคือเลขาธิการมูลนิธิชีววิถีหรือไบโอไทย เขาเล่าว่าไบโอไทยเคยสุ่มตรวจข้าวสารในโครงการรับจำนำข้าวเมื่อราวๆปีห้าหกหลังได้รับเรื่องร้องเรียนว่าข้าวไม่ได้คุณภาพ ปรากฏว่าครั้งนั้นหลังสุ่มตัวอย่างตรวจ สี่สิบหก ตัวอย่างก็พบการรมควันจากสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในข้าว
ในครั้งนั้นเนี่ยก็มีเสียงจากผู้บริโภคนะครับว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับเราก็ไปสุ่มตรวจนะครับ โดยร่วมกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับสุ่มตรวจ สี่สิบหก ตัวอย่าง เราก็พบว่า เจ็ดสิบสี่ ตัวอย่างเนี่ยมีการตกค้างนะครับในระดับต่างๆแต่ว่าที่มีการตกค้างระดับเกินมาตรฐานของโคเด็กซ์ซึ่งเป็นมาตรฐานระหว่างประเทศของ เอฟ เอ โอ และองค์การอนามัยโลกเนี่ย กำหนด ระดับการตกค้างอยู่ที่ ห้าสิบ พี พี เอ็ม นะครับ เราพบมีการตกค้างเกินระดับนี้เนี่ยอยู่หนึ่งตัวอย่างหรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ของที่เราตรวจได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า อีก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราพบการตกค้างในระดับต่างๆนะครับ ซึ่งก็ผมก็ไม่แปลกใจนักนะครับเพราะมันเป็นเป็นปีแรกของการ รมควันนะครับเพื่อเก็บข้าวสารในโกดังของรัฐก่อนที่จะจำหน่ายเป็น บรรจุถุงขาย แต่ว่าทีนี้ก็คือว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเรามีการรมควัน เหล่านี้ทุกเดือนตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะครับหรือทุกสองเดือนเนี่ย ปริมาณการตกค้างเนี่ยน่าจะ มากไปกว่าที่เราเคยเจอหรือไม่นะครับอันนี้ต้องตอบคำถามนี้ โดยโดยด่วนนะครับเพราะว่า สารเมทิลโบรไมด์เนี่ยเป็นสารที่มีผลต่อ ระบบจิตประสาทนะครับแล้วก็มีผลต่อ เขาเรียกว่าต่อการทำงานของไทรอยด์นะครับเพราะว่ามันจะ ไปจับกับไอโอดีนนะครับแล้วก็มีผลต่อประชากรที่มีความเสี่ยงที่จะเป็น ไทรอยด์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องระวังครับ
เลขาธิการมูลนิธิชีววิถีจึงตั้งคำถามถึงรัฐบาลว่าก่อนที่ประกาศประมูลครั้งใหม่เพื่อระบายข้าวล็อตสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน กระสอบ ควรตอบคำถามสังคมให้ได้ถึงคุณภาพและโภชนาการของข้าว หรือที่สุดแล้วหากไม่สามารถนำไปบริโภคได้ก็ควรนำไปผลิตเป็นเอทานอลหรือไม่
ที่ท่านรองนายกพูดนะครับก็คือว่าการขัด ก็ทำให้สภาพ ของเช่นผิวนะครับสัมผัส ของข้าวสารเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าการดูเชื้อราเนี่ยอาจจะต้องต้องดูไปถึงไอตัวสารที่มัน ตกค้างอยู่ในเมล็ดข้าวนะครับอยู่ภายในเมล็ดด้วย บอกตรงๆนะครับอย่าง บางทีเราก็ไม่สามารถดูได้โดยใช้สายตานะครับทางทางที่ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ควรจะไปรับรองว่ามัน ปลอดภัยได้โดยไม่มีการตรวจวิเคราะห์นะครับ คือถ้าคนกินไม่ได้เนี่ยแน่นอนคงต้องเป็นอาหารสัตว์นะครับ แต่ว่าอาหารสัตว์เองก็ตามเนี่ยก็มีเกณฑ์การควบคุมคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับ อันที่สองซึ่งบอกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าก็คือการการเอาไปผลิตเป็น เอทิลแอลกอฮอล์นะครับหรือเอทานอลนะครับ ผมคิดว่าทางเลือกนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับก็คือมันยังสามารถ เขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับตัวข้าวเสื่อมคุณภาพนี้ได้นะครับที่จริงปริมาณของข้าวสารที่เราเห็นเนี่ยผมว่ามันอยู่ในระดับที่สามารถเขาเรียกว่า เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ได้นะครับ
ประธานพรรคไทยภักดีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาตั้งคำถามถึงคุณภาพของข้าวค้างโกดัง โดยเฉพาะกิจกรรมการกินข้าวโชว์ที่จัดขึ้นถึงสองครั้ง คือกลางเดือนมีนาคมและต้นเดือนพฤษภาคม ที่เชื่อว่าข้าวที่คณะกินไม่ใช่ข้าวค้างโกดัง แต่เป็นข้าวใหม่เพื่อให้สังคมเชื่อว่าข้าวยังสามารถบริโภคได้
คือจริงๆแล้วข้อสงสัยของผมของผมเองเนี่ยผมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคุณกล้ากินเก้าสิบปีสังเกตดูไหมครับว่า เป็นกระสอบปกติ พูดง่ายๆคือดูดีด้วยกระสอบ ดูไม่เหมือนกระสอบข้าวสิบปีแต่ไม่ได้กล่าวหา แต่สิ่งที่กล่าวหาคือทำไมมันไม่มีโค้ด ตามสัญญาขององค์การคลังสินค้าหรือองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก เพราะปกติแล้วจะต้องพิมพ์โค้ด ขนาดไม่น้อยกว่าสองนิ้วครึ่ง ที่กระสอบทุกกระสอบ แต่สังเกตดูข้าวที่เจาะดูไม่มีโค้ดการที่เอาข้าวกระสอบใหม่กระสอบอื่นเข้ามาซุกในโกดังข้าวชุดนี้เพื่อให้ข้าวดูดีขึ้น นี่ผมว่านี่เป็นกระบวนการ แหกตาประชาชนเลยนะหลอกลวงประชาชนเลยนั้นการที่คุณกินข้าวโชว์ คุณไม่ได้กินข้าวสิบปี นั่นคำถามถามว่าและไอ้กองข้าวที่ถูกต้องเป็นแบบไหนล่ะ บังเอิญผมก็ไปรีวิวในในคลิปของสื่อที่ไปปรากฏว่ามีสื่อสำนักหนึ่ง ได้ไปถ่ายบนกองข้าวที่เขาไม่ได้เจาะ นี่คือกองข้าวที่เขาไม่ได้เจาะ มีมีโค้ดเห็นไหมสีเขียวผมอ่านได้ลองโค้ดดูใกล้ๆ แต่หนังสืออาจจะไม่ชัดแล้วแต่เห็นปีชัดเจนว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอขอคือข้าวขาว อันเนี้ยคือ ข้าวในโกดังที่ถูกต้องกระสอบที่ถูกต้องจะต้องมีโค้ดทุกกระสอบ
แคมเปญหุงข้าวเก่ากินข้าวโชว์ที่รัฐบาลอ้างว่าต้องการดันข้าวจากโกดังรับจำนำออกสู่ตลาดลดความเสียหายแต่เจตนาที่แท้จริงแล้วก็น่าจะเพื่อฟอกขาวให้โครงการรับจำนำข้าวและมีความพยายามในการสร้างความชอบธรรมให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อเตรียมตัวกลับเข้าประเทศตามที่พี่ชายประกาศเอาไว้หรือไม่ ประธานพรรคไทยภักดีและนักวิชาการด้านสื่อสารการเมืองเห็นตรงกันว่าคดีการจำนำข้าวเป็นคดีเดียวที่คุณยิ่งลักษณ์มีโทษจำคุกติดตัวดังนั้นหากทำให้สังคมเห็นว่าโครงการนี้ไม่สามารถสร้างความเสียหายตามที่เคยเป็นข่าวก็น่าจะเป็นความชอบธรรมในการกลับบ้านของอดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือไม่
คุณอาจจะปรับ พี โอ อาร์ ให้มันขายได้ง่ายขึ้นอันนี้ผมเข้าใจได้แต่การที่หลังจากนั้นเดือนครึ่งมาเกิดอีเวนต์รอบแรก และอีกเดือนเศษๆมาเกิดอีเวนต์รอบสอง นักการเมืองอ่ะด้วยเส้นทางการเมืองมันมีก็ในเมื่อคุณรับรู้อยู่แล้วว่ายิ่งลักษณ์มีชนะใหญ่เรื่องจำนำข้าว พรรคเพื่อไทยก็มีชนะใหญ่เรื่องจำนำข้าว งั้นวิธีการที่จะทำให้ยิ่งลักษณ์กลับบ้านต้องทำให้รู้สึกว่าจำนำข้าวถูกกลั่นแกล้ง จำนำข้าวไม่มีปัญหาที่ผ่านมาถูกกลั่นแกล้งเขาถึงพยายามประโคมโจมตีย้อนไปอดีตสิบปีที่แล้ว นั่นสรุปแล้วถามว่าทำเพื่ออะไร ก็เอาข้าวมาเหลือแค่นี้ หมื่นห้าพัน ตันจะเอามาเป็นของกลางเพื่อสร้างอีเวนต์เท่านั้นเอง
ในช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณทักษิณได้ประกาศต่อสื่อมวลชนว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะกลับมาในสงกรานต์หน้าแน่ๆหมายถึงว่าต้องเอ่อภายในสงกรานต์หน้าเนี่ยจะเห็นคุณยิ่งลักษณ์ในประเทศไทยแน่ๆกรณีจำนำข้าวมันผูกพันอยู่กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นถ้าจังหวะโอกาสที่จะทำให้สามารถที่จะ ลบมลทินอันนี้ได้เนี่ยนะ พรรคเพื่อไทยก็จะทำอันนี้มันก็เลยเป็นจังหวะเวลาที่คิดว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถที่จะมาฟอกขาวให้กับโครงการจำนำข้าวซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการฟอกขาวให้คุณยิ่งลักษณ์ไปโดยปริยายค่ะ
ผลของแคมเปญถูกบิดไปเรื่องข้าวเก่า สิบ ปีกินได้จริงเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ซึ่งสุดท้ายมีนักวิทยาศาสตร์อย่างอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกมาเผยแพร่ผลตรวจทางเคมียืนยันว่ามีอันตรายมีสารก่อมะเร็งและมีความเสี่ยงหากรับประทานเข้าไป
เราแบ่งข้าวเป็นสามกองนะครับแล้วก็ตรวจสอบสามครั้งนะฮะปรากฏว่ากองที่หนึ่งกองที่สองเนี่ยผลออกมาเป็น negative หมายความว่ามีสารอัลฟาท็อกซินต่ำกว่า ยี่สิบ พี พี บี แต่ปรากฏว่ากองที่สามเนี่ยมันขึ้นเป็น positive นะนั่นหมายความว่าข้าว มีอัลฟาท็อกซินปนเปื้อนอยู่เกิน ยี่สิบ พี พี บี แต่จะเท่าไหร่นั้นต้องตรวจเชิงลึกอีกรอบหนึ่งโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า เอช พี แอล ซี ซึ่งเป็น detector แบบฟลูออเรสเซนต์ซึ่งจะรู้ว่ามันเกิน ยี่สิบ พี พี บี เนี่ยมันเกินไปเท่าไหร่ ในส่วนที่สองที่เราจะตรวจก็คือสารตกค้างด้านเคมีนะครับเราก็เลยจะโฟกัสว่าเอ๊ะมีสารเคมีกลุ่มนี้หรือไม่ ซึ่งปกติแล้วเกษตรกรหรือ ชาวนาเขาจะใช้ก็คือตัวอลูมิเนียมฟอสไฟต์ตัวเมทิลโบรไมด์นะครับก็คือสารกลุ่มฟอสฟีนกับเมทิลโบรไมด์ เนื่องจากว่ามีการพ่นลมเนี่ยสองเดือนครั้งเพราะฉะนั้นสิบปีก็ประมาณหกสิบครั้งเราก็เลยสันนิษฐานว่ามันอุ้มหรือเปล่าซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจนะครับอาทิตย์นี้ตรวจไม่ทัน นะเนื่องจากว่า ตัว detector เรามีปัญหาเล็กน้อยแล้วก็เราหาซื้อสารเคมีเพื่อเทียบนะก็เลยไปซื้อที่ทางภาคอีสานก็คือตัวอลูมิเนียมฟอสไฟต์กับเมทิลโบรไมด์นะครับเพื่อมาฉีดเทียบโดยใช้เทคนิค จี ซี เอ็ม เอส นะครับคาดว่าอาทิตย์หน้าจะทราบผลจากนั้นเลยให้ความเห็นในมุมวิชาการว่า ไม่ควรรับประทานอย่างยิ่ง
สุดท้ายแล้วอีเวนต์หุงข้าวเก่ากินข้าวโชว์หลงประเด็นหรือไม่ เพราะปัญหาที่แท้จริงของโครงการรับจำนำข้าวคือสัญญาขายข้าวแบบ จี ทู จี ที่ไม่มีจริง ไม่ใช่เรื่องกินข้าวเก่ากินได้หรือไม่ได้ หรือคสช.ขายข้าวไปในราคาถูกหรือไม่